นี่อาจเป็นความลับของสนาม Xtreme Stadium เรียกได้ว่าเข้ามาอัปเกรดทุกความมันในทุกการต่อสู้ ชาวเบลเดอร์เคยสงสัยกันไหม สนาม Xtreme Stadium ถึงทำให้ทุกการต่อสู้ใน BeyBladeX ดูจะสนุกและก็ท้าทายมากขึ้น ทุบเบย์เบลดบนหน้าจอสองครั้งมา แล้วเดี๋ยวด็อกเตอร์เล่าให้ฟัง คุณสมบัติของ Xtreme Stadium เริ่มกันที่ดีไซน์สี่เหลี่ยม ช่วยให้การเคลื่อนไหวของเบย์เบลดมีความหลากหลาย และไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ภาพรวมก็ยังเป็นวงกลมอยู่นะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไป ส่วนเจ้า Extreme Line รางเร่งความเร็วที่ช่วยเพิ่มความเร็ว และพลังในการโจมตีของเบย์เบลดกับความเข้มข้นของฟันเฟืองขึ้นลายเมื่อไหร่ โคตรมันเลย ใช่ปะนี่ แล้วก็ยังมีช่องที่ออกจากสนามที่มีช่องให้เบย์เบลดสามารถออกจากสนามได้เลย เพิ่มความท้าทายในการควบคุมไปอีก Extreme Finish เรียกได้ว่าใน BeyBladeX Xtreme Stadium แรงดึงดูดสำคัญเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนหลงใหลในซีรีส์ของ BeyBladeX เพราะสนามนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นและความท้าทายในการต่อสู้ ชาวเบลเดอร์ล่ะ กระเด็นออกนอก Extreme Finish กันบ่อยหรือเปล่า ลองบอกให้ด็อกเตอร์ฟังหน่อย